สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันฝนตก สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะแม่หน่อยมาสวัสดีค่ะ อ่าถึงหน้าฝนแล้วฤดูฝนเนาะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ฮัลโหลจ้า <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดงานอยู่สนามบินพะนะ <laughs> ดูดูดู <laughs> นี่แหละค่ะทำงานอยู่สนามบินค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เช้าวันหยุด อยู่บ้านบ่ได้ค่ะเพื่อนๆฝนตกบ่ได้คอนเทนต์หยังจักอันเลยชวนลูกชายไปหาคอนเทนต์ค่ะเพื่อนๆเราไปหาคอนเทนต์กันนะคะ
ไปหาความลำบาก
<laughs> มาส่งความสุขฮะ
ไปหาความลำบาก
<laughs> ไปหาความลำบากลูกชายไปหน่อยว่าเอ้ยขอให้ปังๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนสายๆวันนี้แม่หน่อยมาออกมาเบิ่งทงไฮ่ทงนาค่ะเพื่อนเห็นบ่น้าแม่หน่อยงามงามมาคอนเทนต์อยู่ทงนาค่ะเพื่อนๆจ้าเสียคอนเทนต์หยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นเพื่อนๆว่าบ่เมื่อยเมื่อยแหละแต่ละมื้อแต่ละเว้นคอนเทนต์ของแม่หน่อยนี่ <laughs> สวัสดีนะคะ ได้สิ นี่ เข้ามา ไม่ต้องทำช่วย
ขยันขันแข็งแท้ยายนี่แหม พู้นน่ะ โอ้ ผู้ใดลูกหลานเลาน้อนี่ เลาคืออยู่ผู้เดียว
ลูกหลานก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยลูกหลานก็บ่อยู่มีผู้ใดมาสีเขาให้ ยายเนี่ยมาสีเขาผู้เดียว
อ๋อ ๆ ๆ
โอ้ ไปเมียเมียเมีย
นั่นล่ะ